750 ปี เมืองเชียง
จังหวัดเชียงราย ขอเชิญร่วมเฉลิมฉลองสมโภช 750 ปีเมืองเชียงราย ร่วมโหลดริงโทนเสียงรอสาย เสียงเรียกเข้า เพลง 750 ปี ขับร้องโดยศิลปินชาวเชียงราย เท่อุเทนพรหมินทร์ นิมคนึงพิมพ์พรหมกร เจี๊ยบนนทิยาจิวบางป่า กด ดอกจัน 492258 โทรออกตามด้วยรหัส 3345 กด 1 โหลดเสียงรอสาย กด 2 โหลดริงโทนสำหรับมือถือหน้าจอสี กด 3 โหลดริงโทนสำหรับมือถือหน้าจอขาวดำ ทุกเครือข่าย AIS dtac TrueMove 20 บาททุกระบบ รายได้ร่วมสมทบทุนกองทุน 750 ปีเชียงราย สนับสนุนโดย Forward Studio Production House รายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.forwardstudiothai.com โทร 053 711 805 ร่วมโหลดริงโทนเพลง 750 ปีเมืองเชียงราย กดดอกจัน 492258 โทรออกตามด้วยรหัส 3345
750 ปี เชียงราย